สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าเรื่อยเปื่อย วันนี้เราจะพาข้ามพรมแดนไปเกาะติดสถานการณ์ที่กำลังร้อนระอุ ไม่ใช่แค่เสียงปืนใหญ่ แต่เป็นเสียงจากสื่อในฝั่งกัมพูชาครับ เมื่อสื่อหลายสำนักพร้อมใจกันพาดหัวข่าวใหญ่ อ้างอิงเอกสารลับจากกองทัพไทย ระบุถึงความสูญเสียระดับมหาศาล และการเคลื่อนไหวของศิลปินดังระดับประเทศที่ปลุกกระแสชาตินิยม เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ข้อมูลทางฝั่งนั้นนำเสนอแบบไหน ไปเจาะลึกกันครับ ประเด็นแรกที่น่าตกใจและต้องฟังหูไว้หู คือรายงานข่าวจากสื่อใหญ่ในกัมพูชาครับ ทั้ง Cambodian Muslim TV Kampuchea Thmey Daily และ NP News ซึ่งมีฐานคนดูรวมกันหลายแสนคน ได้รายงานข้อมูลที่อ้างว่าเป็นรายงานภายในของกองทัพไทย เกี่ยวกับการปะทะเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา ตัวเลขที่สื่อกัมพูชารายงานออกมาถือว่าเหลือเชื่อครับ พวกเขาระบุว่าในวันนั้นวันเดียว ทหารไทยเสียชีวิตมากกว่า 4,000 นาย และบาดเจ็บเกือบ 10,000 นาย ย้ำนะครับ นี่คือตัวเลขจากสื่อฝั่งกัมพูชา พวกเขาอ้างว่าความสูญเสียนี้เกิดจากการที่ไทยรุกคืบเข้าไปในแดนกัมพูชา และถูกตอบโต้ในการระดมยิงปืนใหญ่ BM-21 จนทำให้ทหารไทยเกิดความหวาดกลัวอย่างมาก ถึงขั้นทิ้งพื้นที่รบ และเกิดภาวะเครียดทางจิตใจรุนแรง เรื่องนี้ถูกตอกย้ำโดยคุณซอยโสเพียบ นักข่าวอาวุโสชื่อดังของกัมพูชาที่ออกมาโพสต์ย้ำข้อมูลชุดเดียวกันนี้ เพื่อยืนยันกระแสข่าวความชัยชนะของฝั่งกัมพูชา ซึ่งในมุมมองนักวิเคราะห์ข่าว นี่อาจเป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยาหรือ IO เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้คนในชาติของเขาครับ แต่สมรภูมินี้ไม่ได้มีแค่สื่อมวลชนครับ มันลามไปถึงวงการบันเทิงด้วย ชื่อของ VannDa แรปเปอร์เบอร์หนึ่งของกัมพูชากลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง ล่าสุดมีข่าวว่าเขากำลังเตรียมปล่อยเพลงใหม่ชื่อว่า Thief หรือแปลว่าโจรหรือขโมย แม้เพลงจะยังไม่ปล่อย แต่แค่ชื่อเพลงและจังหวะเวลา แฟนคลับชาวกัมพูชาก็พากันตีความและคอมเมนต์สนับสนุนโดยเชื่อมโยงเข้ากับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทันที โพสต์บอกว่าต้องย้อนความทรงจำกันหน่อยครับว่า VannDa คือมีประเด็นกับไทยมาก่อนหน้านี้ในเพลง 1 สิงหาคม ซึ่งมีเนื้อหาที่รุนแรงมาก โดยมีท่อนที่พาดพิงไทยทำนองว่า ไทยต้องการเห็นกัมพูชากลับไปสู่ยุคเขมรแดง และอยากถอนพวกเราทิ้งเหมือนวัชพืช การกลับมาเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ VannDa จึงน่าจับตามองอย่างยิ่งในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ที่ปลุกกระแสชาตินิยมในกลุ่มวัยรุ่นเขมรครับ และสุดท้ายกับความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลของคุณพันพาน่า อินฟลูเอนเซอร์สายการเมืองผู้สนับสนุนนายสมรัง ได้โพสต์ภาพกราฟิกปริศนาพร้อมข้อความเชิงสัญลักษณ์ ถามหา Skynet ว่าจะซื้อเมื่อไหร่จ่าย1ได้ถึง 2 ซึ่งเป็นการแซะหรือส่งสัญญาณบางอย่างที่น่าสนใจท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กำลังถูกนำเสนอและส่งต่ออยู่ในสังคมกัมพูชาณขณะนี้ ไม่ว่าตัวเลข 4,000 ศพจะดูเกินจริงไปมากแค่ไหนในสายตาเรา แต่สำหรับฝั่งนู้นนี่คือความจริงที่ถูกป้อนเข้าสู่การรับรู้ของประชาชน ในสภาวะสงครามข่าวสารแบบนี้ การรับรู้ว่าเขาคิดอะไร และเขาเชื่ออะไรสำคัญพอๆกับการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหน้างานครับ ขอให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติ ตรวจสอบข้อมูลรอบด้าน และไม่ตื่นตระหนกไปกับสงครามจิตวิทยาครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ